คนท้องมีการผิดปกติแบบไหนที่ต้องไปฝากครรภ์ก่อนนัดค่ะ เมื่อเรารู้ว่าตั้งครรภ์นะคะ ให้คุณแม่รีบไปฝากครรภ์ทันทีนะคะ การที่เราฝากครรภ์เร็วก็จะได้รับยาบำรุงครรภ์ที่เร็วขึ้น แล้วก็ได้ประเมินคัดกรองความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นร่วมกับการตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ หากระหว่างอยู่ในช่วงของการรอนัดฝากครรภ์ยังไม่ถึงวันนัดฝากครรภ์ หากคุณแม่มีอาการเหล่านี้นะคะ ควรที่จะไปฝากครรภ์ก่อนนัด หรือไปพบคุณหมอก่อนนัด อันแรกเลยนะคะ ก็คือมีภาวะปวดท้องรุนแรงถี่ขึ้นแรงขึ้นนะคะ อันที่สองก็คือมีภาวะเลือดออกทางช่องคลอด ไม่ว่าคุณแม่จะอายุครรภ์เท่าไหร่นะคะ ถ้ามีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นรีบพบคุณหมอเลยค่ะ ถ้าอายุครรภ์น้อยๆ อายุครรภ์น้อยกว่า ยี่สิบสี่ วีค ก็ถือว่ามีภาวะเสี่ยงที่อาจจะแท้งเกิดขึ้นนะ ซึ่งแท้งก็มีทั้งแท้งคุกคาม แท้งเป็นอาจิน แท้งสมบูรณ์ แท้งไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็แล้วแต่คุณหมอจะวินิจฉัย ถ้าเรามีภาวะปวดท้องแล้วมีเลือดออกนะ รีบพบคุณหมอทันที ซึ่งหมออาจจะทำการอัลตราซาวด์หรือทำการตรวจภายในดูนะคะ เพื่อประเมินภาวะต่างๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือถ้าคุณแม่มีภาวะท้องปั้นในช่วงอายุครรภ์เกิน ยี่สิบสี่ สัปดาห์ หรือว่า หก เดือนขึ้นไปแล้ว อันนี้ท้องปั้นถี่ขึ้นแรงขึ้นนั่งพักนอนพักไม่ดีขึ้นไม่หายไปนะคะ ถ้าอายุครรภ์ ยี่สิบห้า สัปดาห์ถึงก่อน สามสิบเจ็ด สัปดาห์ ภาวะเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นเรียกว่ามีภาวะเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนดได้ ต้องรีบไปโรงพยาบาล เพื่อที่คุณหมอจะได้ตรวจสุขภาพทารกในครรภ์ ตรวจสุขภาพ เอ็น เอส ที นะ ดูว่ามีท้องปั้นแข็งถี่บ่อยแค่ไหน ถ้ามีท้องปั้นถี่แข็งบ่อยปากลูกเริ่มเปิดนะคะ น้อยกว่า สองถึงสาม เซน อ่า คุณหมออาจจะให้ยายับยั้งการคลอดนะคะ หรือว่าให้ยากันแท้งไว้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้แท้งหรือว่าป้องกันไม่ให้คลอดก่อนกำหนดนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าระหว่างนี้ยังไม่ถึงวันนัด เรามีท้องปั้นแข็งถี่ขึ้นแรงขึ้น นั่งพักนอนพักไม่ดีขึ้นไม่หายไป รีบไปพบคุณหมอทันทีนะคะ อาจจะต้องได้ยายับยั้งการคลอด อันที่สามนะคะ ก็คือมีภาวะผิดปกติที่เกิดขึ้นในร่างกายเรา เช่นอาจจะมีการปวดหัวตาผ้ามัวจุกแน่นลิ้นปี่ นั่นคือเป็นโรคความดันโลหิตสูงร่วมกับการตั้งครรภ์หรือว่าโรคพิษแห่งครรภ์นี้ต้องรีบพบคุณหมอทันทีค่ะ อันที่สี่นะคะ ก็คือมีภาวะไข้ไม่สบายต่างๆนะคะ ไข้สูงหนาวสั่น อ่า อันนี้ก็ควรที่จะพบคุณหมอทันที แล้วก็อันที่ห้าก็คือมีภาวะไม่สุขสบาย เช่นอาจจะมีเรื่องของการท้องเสียถ่ายเหลวบ่อย อ่า หรือว่าหน้ามืดวิงเวียนจะเป็นลมอะไรเงี้ย อ่า ถ้ามีการเหล่านี้เกิดขึ้นหรืออาการผิดปกตินะคะ ที่มันไม่เหมือนเดิมที่มันไม่ปกติในทุกๆวันเกิดขึ้นเนี่ย คุณแม่อย่าชะล่าใจนะคะ รีบไปพบคุณหมอทันที และสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ถ้า อายุครรภ์เจ็ดเดือนขึ้นไปแล้ว ลูกของคุณแม่ดิ้นน้อยกว่า สิบ ครั้งในหนึ่งวัน ตั้งอกตั้งใจนับให้ดีๆ ถ้านับแล้วไม่ถึง สิบ ครั้งในหนึ่งวัน ต้องรีบพบคุณหมอทันที โดยเฉพาะคุณแม่ที่เป็นพวกความดันเบาหวาน หรือว่าโรคทางอายุรกรรมร่วมกับการตั้งครรภ์ โอกาสที่ทารกในครรภ์เสี่ยงต่อการขาดออกซิเจนเนี่ยมีได้สูง ต้องรีบไปโรงพยาบาลถ้าหากมีอาการที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ